สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ครับ รายการ Mr. PK Review วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวห่ออะไรก็ไม่รู้ที่ผมไม่ได้สั่งซื้อมาแล้วมันมาส่งนะครับ 133 บาท ดูหนักๆ แล้วก็เบียดเข้าไปเหมือนกับเป็นทรายห่อถุงมาให้ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้สั่งอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันเป็นอะไร โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันว่ามันคืออะไร มาได้ไงครับ ผมไม่ได้สั่งนะครับ มาดู มันห่อมาสองชั้น ชั้นแรกห่อธรรมดา อีกชั้นหนึ่งเป็นถุงธรรมดา แล้วก็ห่ออีกหนึ่งชั้น หิน
อืม
หินอะไรอ่ะ หินอะไรเพื่อน
ผมก็ไม่รู้
ใครสั่งหินมาครับ สั่งส่งผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆโอเคครับ สิ่งที่เราได้เป็นหินนะครับ ไม่รู้หินอะไรใครส่งมาให้นะครับ แต่พูดถึงคือมันเป็นหินที่เขาเอาไว้เกี่ยวข้องกับการตกแต่งกระถางอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
ตู้ปลา
เป็นออกเป็นหินหยกหินอะไรเนี่ย เป็นหินอะไรอ่ะ
ไว้ตกแต่งตู้ปลาหรือเปล่า
แล้วทำไมเขาทำมาเป็นสองถุงอ่ะ ทำไมไม่ใส่มาถุงเดียว
ไม่รู้
งงว่ะ
ผู้สาวพี่กล่องสั่งหรือเปล่า
อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับ ว่าหินอันนี้ส่งมาให้ผมได้ยังไง แล้วก็อีกอันนึงก็คือหินอันนี้มันเอาไปทำอะไร เอามาตกแต่งสวนเหรอ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็อยากจะมาเตือนภัยสำหรับหลายๆคนที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์นะครับ เพราะว่าบางทีเห็นเราสั่งของบ่อยๆนะครับ พวกมิจฉาชีพมันจะใช้ช่องทางเนี้ยนะครับ เห็นว่าคนคนนี้สั่งของบ่อยนะครับ อาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในการสั่งของมา แล้วก็มาส่งให้เราโดยที่เราคิดว่าโอ้มันราคามันเท่านี้เองจ่ายไปเถอะ แต่ของที่เราได้คืออะไร เราไม่ได้สั่งนะครับ ก็ขอมาเตือนภัยทุกท่านด้วยเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้รายการ Mr. PK Review นะครับ ก็ขอพาทุกท่านมาดูนะครับ อีกหนึ่งช่องทางการหารายได้จากมิจฉาชีพนะครับ มาดู ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากินทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ
Okay. Yeah.